เอาละนะ ตอนนี้ก็ขอสุดท้ายนี้นะ ขอให้พี่โชคดีนะคะ ขอให้ของรักกับคนที่พี่อยู่กับเขาเนี่ยนะ สำหรับสีเนี่ยสบายดี เพียงรู้ว่าพี่ยังมีชีวิตอยู่สีก็ดีใจแล้วนะ มันก็เหมือนยกภูเขา ออกจากอกที่ห้าสิบสองปีที่สีคอยมานะคะ สีคอยมาห้าสิบสองปี แต่ เมื่อรู้ว่าพี่ยังมีชีวิตอยู่สีก็สีก็ดีใจ นะคะ แล้วก็บอกแฟนด้วยนะ บอกว่าไม่ต้องหึงหวง ความรักที่มีให้นะมันสูญสลายไปตั้งแต่คุณคุณพูดว่าคุณจะมา แต่ว่าไอ้มันสูญไปแล้ว แต่ว่าไอ้ที่ว่ายังห่วงหา อาอะไรอยู่ว่าเอ๊ะเขายังอยู่มีชีวิตอยู่หรือเปล่าเขาหายไปไม่ได้สะไม่ได้ข่าวข่าวเลยนี่ตรงนี้ เมื่อรู้ว่าคุณยังมีชีวิตอยู่สบายดีก็ดีใจด้วยนะ ขอ ท้ายที่สุดนี้นะคะ ขอให้เอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจงคุ้มครองปกปักรักษาครอบครัวของคุณนะฮะ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้